สวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับพี่พี่ FC ช่องนะโมพระเครื่องรวมทั้ง FC ผู้ติดตามท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมกันทุกๆท่านเลยนะครับนะ และ FC นะครับนะ ที่รับชมจากต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะครับนะ ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะภาพเสียงคมชัดไหมอะไรไหมนะครับนะ ยังไงขาดตกบกพร่องประการใดก็จะได้ แก้ไขและปรับปรุงให้นะครับนะวันนี้มีพระมาหลากหลายรายการเลยนะครับนะล็อตสุดท้ายที่ส่งมานะครับนะจะมีพระกล่องมา1กล่องนะครับนะรุ่น อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับรุ่นยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับนะเป็นพระชุดกล่องนะครับนะที่ FC ถามกันมาเยอะเลยเพิ่งได้มานะครับกล่องเดียวนะครับนะ แล้วก็จะมีนะครับนะ พิเศษเลยนะครับคู่นี้ อันนี้เป็นรุ่นเหนือดวงนะครับนะ เหนือดวงนะครับหมายเลขเดียวกันนะครับ825นะครับนะมี1คู่นะครับ อันนี้ที่จริงอ่ะ FC ถามกันมาหลายท่านนะครับนะผม ที่จริงอยากจะเก็บไว้ด้วยนะครับนะวันนี้มันลงแล้วกัน นะฮะเห็นว่าเป็นเลขเดียวกันนะครับนะเผื่อมี FC ท่านใดที่สนใจแล้วกันนะครับถามกันมาเยอะนะครับแต่ผมก็บอกว่าหมดนะครับนะ เอามาลงให้แล้วกันนะครับนะวันนี้นะคู่นี้ พอดีมี FC ผมถามมาท่านหนึ่งผมยังไม่ได้ถ่ายรูปส่งให้เลยนะครับนะแล้วก็จะมีนะครับนะ VIP มา1องค์นะครับนะเป็นรุ่นดวงดีนะครับลงยาแดงหน้ากากทองมีมา1องค์องค์สุดท้ายจริงๆนะครับรอบนี้นะครับหมดแล้วนะฮะสีแดงนะเฉพาะสีแดงนะครับนะมีมาองค์เดียวนะครับนะเดี๋ยวหมายเลขอะไรเนี่ย179นะครับนะ197มั้งเนี่ย ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับมีอะไรเด็ดๆกันมาบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเหมือนเดิมนะครับ0618875258นะครับ0618875258นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับนะเหมือนเดิมเลยนะครับนะเบอร์เดิมเลยนะสนใจรายการไหนก็แคปรูปส่งรายละเอียดมาได้เลยนะครับแจ้งรุ่นระบุเนื้อมาได้เลยแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งรายละเอียดให้นะครับนะ ก่อนจะรับชมพระสวยๆนะครับวันนี้เป็นวันหยุดของพี่ๆ FC ด้วยรบกวนขอกำลังใจจาก FC สักคนละ1ไลค์นะครับนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนะโมพระเครื่องของเราด้วยนะครับนะ มาเลยเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่รายการแรกนะครับนะมีรุ่นยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับนะ อันนี้เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับอันนี้เป็นเนื้อ เป็นผิวเงินแบบนี้เลยนะครับนะนี่นะครับ กล่องกำมะหยี่นะครับนะ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ พร้อมกล่องกำมะหยี่นะครับนะนี่เลยนะครับชุดกล่องกำมะหยี่ที่จริงต้นทุนมาสูงนะครับนะแต่ผมเอาราคานี้ไปเลยนะฮะก็จะหมดละเหลือประมาณสัก 2-3 กล่องแล้วหมายเลขสวยด้วย155นะครับนะเอา 1,000 บาทนะครับนะ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีคู่กันเลยนะครับเดี๋ยวจับคู่ให้นี่เลยนะครับคู่กันนะครับนะ อันนี้เป็นกล่องแยกนะครับไม่ใช่เป็นชุดกล่องกรรมการนี่น่าจะเป็นกล่องกรรมการนะครับกล่องใหญ่นะนี่เลย นี่นะครับ อันนี้ขออนุญาตข้ามมาที่องค์นี้ก่อนนะครับนะองค์นี้จะเป็น เนื้อออกฝาบาทนะครับเหลืองฝาบาทหมายเลข11นะครับนะเลขเบิ้ลเลขสวยนะครับ หน้ากากเงินนะครับยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับนะ นี่เลยนะครับ องค์นี้เอา 1,500 บาทนะครับนะ 1,500 บาทนะครับหน้ากากเงินนะครับนะ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นพระกล่องนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเป็นกล่องใหญ่ เนี่ยมีเข้ามาแค่กล่องเดียวกล่องสุดท้ายเลยนะครับนะนี่เลยนะครับยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับนะเป็นชุด3องค์นะครับนะชุดคุ้มเลยนะครับชุดเนี้ย FC ถามมันเข้ามาเยอะนะครับผมเพิ่งได้มานะฮะนี่ องค์แรกจะเป็นลงยาแดงหน้ากากทองนะครับนะ ปกติองค์โดดๆเดียวๆก็ 1,800 บาทแล้วนะครับหมายเลข อะไรเนี่ยเดี๋ยว779นะครับนะหมายเลข779นะครับ นี่ นี่เลยนะครับ เป็นลงยาแดงหน้ากากทองชุดคุ้มสุดละชุดนี้นะครับองค์เดียว1,800นะฮะแต่ว่า3องค์รวมกล่องใหญ่นี่ผมเอาแบ่งปันที่ 2,500 บาทคือกล่องสุดท้ายแล้วนะครับนะนี่เลยนะครับ ถัดมาเลยจะเป็น หน้ากากนะครับนะองค์นี้จะเป็นหน้ากากคล้ายๆหน้ากากนาคนะครับสีนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะฮะนะนี่ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับหมายเลขเดียวกันทั้ง3องค์นะครับนะ เป็นชุดกล่องใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เฉพาะองค์นี้ก็ 1,500 บาทเลยนะครับนะนี่คือ รุ่นเดียวกันหน้ากากเหมือนกันนะครับถ้าเทียบนะครับ 1,500 บาทนะครับนะนี่เลย3องค์นี้คุ้มมากนะครับรวมกันแล้วประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับนะผมเอาแค่ 2,500 บาทนะ แล้วก็จะมีนะครับนะเป็นเนื้อธรรมดา1องค์นะครับเป็นผิวลุ้งนะครับนะ เป็นผิวลุ้งคล้ายๆผิวเขาเรียกผิวอะไรนะ เนี่ย นี่นะครับ พิงโกคล้ายๆพิงโกนะครับนะประมาณนี้นะครับ มีกล่องเดียวนะครับนะ ถัดมานะครับนะจะเป็น เหรียญนะครับนะเป็นเนื้อเขาเรียกว่า นี่นะครับเนื้อธรรมดานะครับนะ วันนี้จัดมาฝาบาทอันปาก้านวะทองแดงมาเลยนะครับเลี้ยงมาเลยนะครับนะอันนี้เป็นรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับนะ นี่เลยนะครับ นี่เนื้อนี่เลยนะครับหมายเลขนี่เลยนะครับนะ 1,000 บาทนะครับ หรือ FC เราชอบเรียกว่าเนื้อล่างนะครับคือเนื้อธรรมดานั่นเองนะครับนะ 1,000 บาทนะครับนะ ทุกองค์ 1,000 บาทเท่ากันนะครับเนื้อล่างนะครับเนื้อธรรมดานะครับองค์นี้จะเป็น10พระพุทธเจ้า10ชาตินะครับ เนื้อฝาบาทนะครับนะ หมายเลขนี้เลยนะครับนะได้หมายเลขนี้กันไปเลยนะครับ FC นะ1,000 บาทนะครับนะ ถัดมาจะเป็นรุ่นพญาพาลีเนื้ออันปาก้านะครับ นี่เลยนะครับ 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 องค์ละ 1,000 บาทนะครับ ไปกันแบบไวๆเลยนะครับวันนี้นะครับนะ ถัดมาจะเป็นรุ่นพันพันล้านนะครับนะนี่เลยรุ่นพันพันล้านนะครับเนื้อนี่เลยนะครับนะ นี่นะครับเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับนะหูเชื่อม นี่นะครับ นี่เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับนะองค์นี้นะครับนะ ถัดมาจะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับนะรุ่นมหามนต์หมื่นศิลานะครับนะ นี่เลยนะครับเนื้อนวะนะครับ นี่เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นรุ่นนะครับนะ เป็นรุ่นสมปรารถนานะครับเป็นเหรียญเสมารุ่นสมปรารถนานะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้มี3เนื้อนะครับมีทั้งอันปาก้ามีทั้งทองแดงนะครับนะนี่เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับนะเท่ากันนะครับ จะได้เลือกง่ายๆนะครับบางท่าน FC มีงบน้อยๆนะครับนะจะได้จัดเนื้อประเภทธรรมดาไปด้วย นี่เลยนะครับถัดมาก็จะเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะ เหนือดวงเนื้อทองแดงนะครับนะ รุ่นนี้ที่ลงนี่มีกล่องทุกองค์นะครับที่เป็นเหรียญนะครับนะยกเว้นเนื้อผงนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับนะเนื้อผงนี่เราแจ้งไว้ตั้งนานแล้วนะครับนะว่าบางรุ่นนะบางล็อตอาจจะมีกล่องผมก็จะบอกนะครับแต่บางล็อตที่ไม่มีกล่องคือไม่มีนะครับบางที FC บางท่านนะครับนะ ปิดพระไปประมาณเดือน2เดือนละ แล้วก็ทักมาถามว่าทำไมของเขาไม่มีกล่องก็คือเราแจ้งทุก EP อยู่แล้วนะครับคือผมก็ไม่อยากจะคุยเยอะนะบางครั้ง อธิบายเยอะไปเขาก็ไม่เข้าใจนะครับนะคือเราแจ้งไว้แล้วนะครับว่าไม่มีกล่องก็คือไม่มีกล่องนะครับบางรุ่นบางล็อตมีกล่องก็คือมีนะครับนะนี่เลย ทักเข้ามาถามแบบเนี้ยแล้วก็ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับเพราะตอบไปเดี๋ยวก็คุยไม่รู้เรื่องอีกนะครับนะเพราะเราแจ้งไปในทุก EP อยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นนะครับนะเลื่อนหันข้างนะครับทองแดง นี่เลยเลื่อนหันข้างเนื้อทองแดงนะครับนะ 1,000 บาทนะครับเท่ากันนะครับนะ243นะครับ นี่เลยนะครับ ยังไงพิจารณาจากในคลิปเป็นหลักเลยนะครับนะนี่ผมตีกล้องให้ดูละเอียดชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบข้างตามซอกทุกซอกทุกมุมเลยนะครับดูโค้ดดูอะไรดูเอากันเลยนะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับสงสัยตรงไหนเนี่ยดูในคลิปเป็นหลักนะครับนะบางทีให้ถ่ายรูปให้ละเอียดมันยากนะครับผมบอกได้เลยนะ บางทีนะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับปิดทองนะครับอันนี้ใส่ตลับจิวเวลรี่มาให้นะครับนะนี่เลยนะครับ ปิดทองปกติพระเปล่าๆ 1,000 บาทนะใส่ตลับก็จะเป็น 1,300 บาทผมเอาแค่ 1,200 บาทนะครับรวมตลับนะครับ เอา 1,200 บาทนะครับนะแล้วก็ขวามือนะครับนะ ปกติเป็นเนื้อธรรมดาจะเป็น800 บาทนะครับใส่ตลับก็ 1,100 บาทผมเอาแค่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับนะอันนี้ 1,200 อันนี้ 1,000 บาทถ้วนนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาเลย จะเป็นเหรียญลงยานะครับนะรุ่นบารมีนะครับ นี่เป็นชุดแรกๆนะครับแล้วก็หายากมากๆนะครับเหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับนะ นี่นะครับลงยาสีแดงนะครับนะ นี่นะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ นี่เลยนะครับ ถัดมาเลยพิเศษเลยนะครับนะ คู่เนี้ย FC ถามกันมาเยอะแล้วนะเนี่ย ด้วยความบังเอิญนะครับเขาเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับนะ825นะครับนะ พอดี FC ถามมาแล้ววันนี้ล่าสุด FC ก็ถามอีกเดี๋ยวผมจะส่งภาพให้นะครับนะถ้าสนใจก็ FC ที่เคยปิดไปแล้วนั่นแหละนะแต่ว่าพอดีว่าของเขาหมดนะครับนะก็จำเป็นต้องเอาคู่นี้มาลงให้นะครับนะ นี่เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ น่าจะเป็น825นะงวดนี้ผมจะซื้อหวยด้วยเลขนี้เลยนะครับนะเป็นความบังเอิญของผมเลยนะครับของ ช่วงนี้ผมจับอะไรจะเป็นเลขนี้ตลอดไม่รู้อะไรนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระองค์ไหนหยิบมาปุ๊บกลายเป็นเลขนี้ตลอดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับนะ นี่ จะลองดูสักงวดสิครับงวดนี้นะครับนะ องค์นี้เป็นลงยาน้ำเงินนะครับรุ่นเหนือดวงนะครับนะมีกล่องทั้งคู่นะครับมีหมายเลขนะครับนะ1,500 บาทนะครับ หรือจะจัดเป็นคู่ไปก็ได้นะครับนะอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับนะถ้าอยู่นี่ผมจะเก็บไว้เองทั้งคู่เลยนะครับนะเนี่ย825นะครับนะ แล้วก็ลงยานี่ไม่มีของเลยนะครับรุ่นเหนือดวงนะครับทั้งหน้ากากอะไรเนี่ยผมน่าจะหมดไปเป็นเดือนแล้วมั้งยังหาไม่ได้สักเหรียญเลยนะครับที่ FC ถามเข้ามานะครับนะที่เป็นลงยาหน้ากากอ่ะไม่มีของเลยนะครับนะFC ก็ทราบดีนั่นแหละแล้วก็เหลือเนี่ยที่เป็นลงยาธรรมดาที่ไม่ใช่หน้ากากก็หมดแล้วมีแค่นี้แหละนะ 1,500 บาทนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นหันข้างนะครับลงยานะครับนะ หันข้างลงยาสีแดงแดงนี่เลยนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับนะ เป็นรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับลงยาสีน้ำเงินนะครับนะ หมายเลขนี้เลยนะครับนะนี่เลย นี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมผิวของเหรียญจะเป็นเส้นๆแบบเนี้ย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดังที่สุดนะครับที่ ให้โชคให้ลาภเรื่องเกี่ยวกับหวยนะครับนะเนี่ยที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันอ่ะเพราะลูกศิษย์ลูกหาใช้ขอจากรุ่นนี้นะครับโชคเหนือเมฆเนี่ยที่ดังๆนะครับนะนี่เลย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเป็นว่าเล่นเลยนะครับขอเนี่ยท่านหลังด้านหลังจะเป็นท่านยี่กอฮงนะครับคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับและการพนันนะครับนะนี่เลย 1,500 บาทนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับนะนี่หมายถึงนำเงินเข้าตัวนำเงินเข้าบ้านนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นนะครับ อ๋ออันนี้เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับนะรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับนะนี่รุ่นเดียวกับพระกล่องนะครับเนี่ยองค์เนี้ยแยกองค์มาใน 1,800 บาทนะครับนะหมายเลข2หลักนะครับ29นะครับนะ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อขาวลงยาแดงหน้ากากทองนะครับแต่ส่วนในกล่องนะจะเป็นเนื้อนวะลงยาแดงหน้ากากทองนะครับนะ 1,800 บาทนะครับนะ ถ้า FC สนใจรุ่นนั้นจะคุ้มกว่าเยอะนะครับนะนี่เลยนะครับผมเอาราคาเดิมเนี่ยที่ FC เคยปิดตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับเพราะว่า เขาขอไว้นะครับว่าขอราคาเดิมแล้วก็หมดละกล่องสุดท้ายแล้วนะครับนะถัดมาเลยนะครับนะ ทีเด็ดมา1องค์มีองค์เดียว ดวงดีลงยาแดงหน้ากากทองปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะ นี่ผมไม่ได้ส่งให้ใครดูนะครับนะหมายเลขนี้เลยนะครับนะคือถ้านี่นะฮะมีองค์เดียวจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมไม่มีพระลงนะครับนานๆต้องเอาเด็ดๆมาลงนะครับนะ ใจจริงอยากจะได้เหนือดวงเอามาลงด้วยนะครับแต่ของไม่มีนะครับนะเนี่ยนี่เลยนะครับ 1,800 บาทนะครับนะ นี่ 1,800 บาทนะครับลงยาแดงหน้ากากทองนะครับนะ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่นสมปรารถนานะครับหน้ากากทองขอบทองลงยานะครับนะนี่ลงยาแล้วก็มีขอบทองนะครับเห็นไหม เขาจะทำขอบทองแปะขึ้นมาอีกนะครับนะนี่ค่อนข้างพิถีพิถันและทำยากนะครับนะ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ เอ๊ะองค์นี้หมายเลขอะไรเนี่ย ขออนุญาตแป๊บนะครับนะ เหมือนจะเป็นหมายเลข โอ้โห หมายเลข55นะครับนะถ้าไม่ผิดนะครับ55นะครับ FC อ่ะผมไม่บอกแล้วกันนะครับใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะอ่ะ โอ้ได้ความบังเอิญนะครับตอนแรกผมก็ไม่เห็นหมายเลขนะครับเนี่ยที่เขาส่งมานะครับนะหมายเลข55นะครับนะอ่ะ แล้วก็มีองค์เดียวนะครับนะองค์นี้นะครับถ้าเบอร์นี้นะครับนะ ถ้ามีคนปิดไปแล้วนี่ ก็คือปิดไปแล้วนะครับนะอ่ะบางท่านก็จะเอาแต่เบอร์เนี้ย สมมุติเราปล่อยคลิปวันนี้นะครับบางทีอ่ะปล่อยต้นคลิปใน FC ประจำเขาปิดไปอยู่แล้วแหละนะ บางท่านมาปิดพรุ่งนี้เช้าจะมาเอาองค์เนี้ยองค์ที่เบอร์สวยๆผมว่ามันยากนะครับนะส่วนใหญ่จะฟุกจริงๆนะครับนะหลุดจริงๆนะอ่ะนี่เลย 1,800 บาทนะครับเบอร์สวยสุดๆเลยนะครับนะอ่ะนี่เลย ถัดมาเลยนะครับจะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติลงยาสีแดงนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังครับอันนี้เหมือนจะเป็นเบอร์300นะครับนะนี่เลยนะครับ เบอร์300นะครับนะนี่มีองค์เดียวด้วยนะครับนะเบอร์นี้นะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ เอาถัดมานะครับนะ เมื่อตะกี้ก่อนจะขึ้นไลฟ์นะครับ FC โทรเข้ามาพอดีเขาจะเอาสมเด็จที่ใส่ตลับนะครับนะผมก็บอกเดี๋ยวเอามาดูในไลฟ์ดีกว่านะครับนี่เอานี้เป็นสีแดงทั้งคู่เลยนะครับนะ รุ่นสมเด็จศิลาแรงนะครับนะหลวงปู่ศิลานะครับนะนี่เนื้อแดงทั้งคู่เลยนะแล้วก็มีใส่ตลับมาด้วยนะครับถ้าจะใส่ตลับก็บวกเพิ่มไปนะครับองค์ละ800 บาท บวกตลับไปอีก300 บาทนะครับแต่วันนี้ผมเอาแค่1,000 บาทถ้วนนะครับถ้าประสงค์จะใส่ตลับก็แจ้งมาได้เลยหรือจะเอาองค์นี้ใส่ตลับก็ได้นะแจ้งมาได้นะครับเนี่ยสีแดงๆนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับ 1,000 บาทนะฮะแต่ถ้าเกิดเอาองค์เดียวๆก็800 บาทคู่ละ 1,500 บาทนะครับนะ นี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีดวงเศรษฐีนะครับนะเมื่อวานผมไม่ได้เอาลง FC ถามมานะครับดวงเศรษฐี <laughs> ก็เลยต้องเอามาลงให้วันนี้นะครับนะนี่เลย นะครับรู้สึกว่าสีดำจะเหลืออยู่องค์สุดท้ายนะครับนะสีแดงจะเหลืออยู่2องค์นะครับนะ สีขาวที่ไม่มีโค้ดน่าจะเหลืออยู่องค์เดียวองค์สุดท้ายเหมือนกันนะครับนี่เลย นี่นะครับ องค์ละ800 บาทนะครับคู่ละ 1,500 บาทนะครับนะนี่เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตองค์นี้ก่อน คู่นี้ก็800 บาทนะครับนะ800 บาทนะครับคู่ละ 1,500 บาทสามารถสลับกันได้นะครับที่เป็นเนื้อผงนะครับพระสมเด็จหรือรุ่นดวงเศรษฐีสลับกันได้หมดนะครับอยากได้องค์ไหนแจ้งมาได้เลยนะครับนะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นปิดทองนะครับ องค์นี้ 1,000 บาทนะครับนะนี่เลย สายตลับก็แจ้งมาได้เลยนะครับตลับน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก2ใบมั้ง ปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะรุ่นดวงเศรษฐีตลับไม่มีแล้วนะครับนะหมดแล้วนะฮะนี่ของก็ยังไม่มานะครับนะ อันเนี้ย 1,000 บาทนะครับนะพระเปล่าๆนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นนะครับนะ เป็นรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับขาวหน้ากากทองนะครับนะแล้วก็จะเป็น ทองแดงหน้ากากทองนะครับนะมาคู่เลยนะครับวันนี้นะ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หน้ากากทองนะครับนะชุดนี้ของคือหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีเข้ามาแล้วเพราะเป็นชุดแรกๆชุดเก่าแก่ชุดแรกๆนะครับที่ผมเก็บไว้อย่างละเหรียญ2เหรียญนะที่จริงอ่ะพ่อค้าเขาตัดไปหมดแล้วล่ะแต่ผมขอไว้อย่างละเหรียญ2เหรียญเดี๋ยวไม่มีพระเอามาลงโชว์ง่ายๆนะ นี่เลยนะ1,500 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ อีกองค์จะเป็นทองแดงหน้ากากทองนะครับแล้วก็จะมีทองแดงหน้ากากเงินด้วยนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนะเท่ากันนะครับนะ ถัดมาเลยก็จะเป็นรุ่นนะครับนะอันนี้มี3เนื้อเลยนะครับนะ โชคเหนือเมฆนะครับนะ3เนื้อเลยนะครับ ทองแดง ฝาบาทอันปากก้านะครับนะ นี่ดูทองแดงก่อนนะครับหมายเลขนี้เลยนะครับนะ นี่ เป๊ะนะครับหมายเลขนี้เลยนะครับองค์นี้ต่อโค้ดสวยมากนะครับนะนี่เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับนะเนื้อธรรมดานะครับ ถัดมาจะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับนะ นี่ต่อโค้ดได้คมชัดมากนะครับนะชุดนี้นะ พระได้มาหลายล็อตนะครับ FC บางทีมาถามผมก็จำไม่ได้นะครับนะบางทีนะครับนะตั้งแต่ทำช่องมาใหม่ๆพระผ่านมือมาหลายล็อตมากนะครับอันนี้เป็นเบอร์400นะครับนะนี่เลยนะครับเบอร์สวยนะ ปิดก่อนก็ได้ไปก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ บางครั้งพยายามเป็นไปได้นะครับโทรมาถามผมจำไม่ได้นะครับพระเยอะแยะมากมายนะครับเป็นไปได้ถ้ามีรูปส่งมาแล้วผมจะช่วยดูให้แต่ถ้าโทรมาถามเฉยๆเนี่ยโอ้โหพระผ่านมือไปไม่ใช่น้อยๆนะครับบางทีมาย้อนถามตั้งนานแล้วล่ะแล้วผมจำไม่ได้แน่นอนนะครับนะ นี่เลยยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับบางที FC หลายท่านมาถามพระย้อนหลังแบบนานๆที่เคยปิดไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับนะนี่เลย เอารูปส่งมาได้เลยนะครับบางทีผมจะช่วยดูให้นะ นี่เลยนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับนะ 1,000 บาทเท่ากันนะครับนะ องค์สุดท้ายเลยนะครับนะ ยังไง EP นี้นะครับผมนะกราบขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับนะแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านเลยที่ ช่วยกันกดไลค์นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานช่องนะโมพระเครื่องกันนะครับนะยังไงต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนะแล้วกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับหรือยังไงพบกันนะครับ